กวาครับ
อะไรวะ
อร่อย หมดละแหม
มามา
แล้วทำไมไม่กินอ่ะทิ้งทำไมวะ
มามา
ครับลูก ชอบชอบถ้าชอบเป็นอย่างเงี้ย อืม จะไปไหนแล้ว
เอาละกลับมาอ่ะ
หรอ
ไปส่งมา
ไม่ได้กลับไปไหน
เอาเรากลับมานะ
เออเดี๋ยวมารับ แล้วจะไปไหนล่ะ เที่ยวปะล่ะ ไปไหม ไปไหมครับ เป็นอะไร ดูท่า
ฮะ
ดูท่าดูท่าเขาดูท่าดูท่า
ออกมาลูก
เขาไม่อะไรลูกเหรอ ดูท่า
มาส่งมานะ
ครับลูกเดี๋ยวไปรับ โชว์โชว์ดิโชว์
แล้ว
เออมาแล้ว พูดไปเรื่อย
เรากลับแล้วอ่ะ
เออใครตัดอะไรล่ะ
กลับมา
ฮะ พูดอะไรเอาใหม่
แต่ว่า
ดูพี่ทองอ่ะว้าวว้าวอ่ะ หล่อปะเนี่ย
เราตามเราตามเลยอ่ะ กลับมาตามมานะ
ใครจะไปตัดต้นตาลเอง ฮะ
อะไรครับ
พี่ดำอยู่นู่น
ได้ครับ
จะไปด่ามันทำไม
ฮะ
มันยังไม่เห่าไม่ต้อง
เอาอะไร
มันยังไม่เห่าเลย ด่าอีดำอีกแล้ว
อะไรครับ
ไปว่ามันทำไมเรา
อ้าว
อ้าวอะไร
ตัดแล้วแล้ว
เออมันยังไม่เห่ามันไม่เห่าหรอก
ฮะ
ให้มันเห่าก่อน
ตาย
ไม่ต้องมันจะถึงตายอะไรล่ะ ฆ่ามันให้ตายเลยหรือไง แค่มันเห่าอ่ะ หล่อเว้ย
ใช่
หล่อ
ตัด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 
<laughs> กว่าพูดอะไรของกว่า
เอ้ยเอาไปว่าว่า
เออใครสอนเนี่ย
อาบน้ำแต่ว่า
ฮะ
อาบน้ำมา
จะเอาอะไร
อาบน้
จะโดน ขึ้นเสียงอีกแล้ว
ำเรากลับมาแล้ว
ใครกลับมาแล้วอ่ะ
ฮะไปแปลว่า
ฮะป้าแป๋วไปไหนป้าแป๋วไม่มี
กลับไปกลับมานะ
เหรอป้าแป๋วกลับไปแล้วนะเหรอ
กลับมาแล้ว
เออกลับกันหมดแล้ว เออกูจะกลับแล้วกูจะไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะ
ไปแปลว่า
เออเดี๋ยวมาใหม่
กลับมาแล้วอ่ะ
เออเออบ๊ายบายนะ กลับแล้วนะ
กลับมาแล้วอ่ะ
เออกลับก่อนนะไปดูน้องก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปดูน้องก่อนนะกวานะ
กลับมา
ครับ
อ่ะกลับแล้วอ่ะ
เออ
กลับ